สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ช่วง Talk with อ้อมค่ะ วันนี้เรามาเจอกับน้องโฟร์วีลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากให้น้องโฟร์วีลแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อเด็กหญิงพัชญ์พิดา แซ่เฉี่ยนนะคะ ชื่อเล่นชื่อโฟร์วีลอายุ สิบสาม ปี ตอนนี้ก็อยู่ชั้นม หนึ่ง แล้วค่ะ
ค่ะโฟร์วีลอยู่ทีมอะไรคะ
อยู่ทีมสายลู่โค้ชพิสิทธิ์ค่ะ
อืม แล้วโฟร์วีลเข้ามาวงการวิ่งได้ยังไงคะ
ก็มันเริ่มมาจากคุณแม่นะคะ พาไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะค่ะ แล้วก็มีคนมาชวนให้หนูไปวิ่งตามงานนู้นงานนี้อะไรอย่างนี้ หนูก็เลยซ้อมวิ่งแล้วก็ไปวิ่งตามงานต่าง
อ๋อก็เลยได้เข้าวงการวิ่งเต็มตัวเนาะค่ะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วก็การฝึกซ้อมของโฟร์วีลค่ะโฟร์วีลฝึกซ้อมช่วงไหนคะ
ซ้อมก็ประมาณหลังเลิกเรียนค่ะห้าโมงหกโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วช่วงเสาร์อาทิตย์ได้ฝึกซ้อมไหมเอ่ย
เสาร์อาทิตย์ก็ซ้อมค่ะ จะเป็นซ้อมช่วงเช้าประมาณตีห้าค่ะ
อืม เดือนหนึ่งโฟร์วีลวิ่งประมาณกี่กิโลคะ
ก็ว่าจะประมาณสองร้อยโลค่ะ
โอ้วิ่งเยอะเลยค่ะ แล้วระยะวิ่งที่ชอบอะคะโฟร์วีลชอบวิ่งที่ระยะไหนคะ
ชอบวิ่งระยะห้ากิโลมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจบไวดี <laughs> หนูชอบแบบมันวิ่งแบบอัดแป๊บนึงแล้วก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม ให้จบอืมก็คือแบบว่าเหนื่อยยอมเหนื่อยแต่ว่าจบเลยใช่ไหมค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็รองเท้าคู่ใจของโฟร์วีลค่ะโฟร์วีลชอบรองเท้าคู่ไหนคะ
ชอบ Next Percent สองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูใส่ทั้งซ้อมแล้วก็ใส่แข่งเลยค่ะ
อืม อืม อืมแล้วสนามที่ประทับใจอะค่ะ
สนามที่ประทับใจก็สนาม Bangsaen10 ค่ะ
แสนสิบ
เพราะว่าวิ่งแล้วแบบเขาปิดถนนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แบบไม่ห่วงอะไรเลย
อืมอืม
แล้วก็คนวิ่งเยอะมากค่ะสนุกมากๆ
อ๋อเนาะสนุกเนาะมารายมามารายการนี้สนุกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อ พี บี ของโฟร์วีลค่ะ ห้าเค กับ สิบเค ค่ะ
พี บี ห้า เค นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ สิบ เค อยู่ที่ สี่สิบสาม ค่ะ
อืมที่สนามไหนบ้างเอ่ย
ห้า เค นะคะ ที่สนาม Bangsaen10 ค่ะ ส่วน สิบ เค ที่ป้อมพระจุลค่ะ
อ๋อวิ่งโหดมากๆเลยค่ะแล้วก็เป้าหมายของโฟร์วีลค่ะโฟร์วีลมีเป้าหมายในการวิ่งยังไงบ้างคะ
ก็อยากไปให้ถึงทีมชาติค่ะ ก็จะ
อืม
ฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็แบบเข้าไปคัดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอยากเข้าไปคัดเลือกเนาะเพราะว่าเป้าหมายเราคือเราอยากติดทีมชาติเนาะเป็นกำลังใจให้น้องโฟร์วีลกันด้วยนะคะค่ะอยากให้น้องโฟร์วีลฝากถึงเพื่อนๆนะคะส่งแรงบันดาลใจต่อให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ มาออกกำลังกายวิ่งกันค่ะ ได้สุขภาพดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องโฟร์วีลมากๆเลยนะคะไว้เจอกันเอ่อไว้เจอกันกับน้องโฟร์วีลที่งานวิ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันกับ Runner Talk with Om EP หน้าค่ะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณน้องโฟร์วีลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ